สวัสดีครับ ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับผมก็วันนี้มารีวิวเป็น Toyota นะครับ Toyota Yaris นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ลูกค้ามาจัดเป็นล้อมือ 2 ลาย Pro One นะครับตัวนี้เป็นมือ 2 Pro One ขอบ 15 นิ้วกว้าง 7 นะครับ off 35 ตัวนี้เป็นล้อเบา Flow Forming นะครับน้ำหนักค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นมือ 2 รัดด้วยยางโยโกฮาม่า195 55 R15 นะครับ ปี 20 นะครับ ชุดนี้ราคาขายอยู่ที่ 8,900 บาท แล้วก็ลูกค้าเทิร์นล้อเก่าล้อเดิมนะครับ 2,000 บาท จ่ายแค่ 6,900 บาท ได้ล้อเบา Flow Farming นะครับ พร้อมยางโยโกฮาม่านะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ดูนะครับ ใส่แล้วไม่ล้นนะครับ ก็เป็น clean ๆเลยนะครับ ตัวรถสีขาว ล้อสีบรอนซ์นะครับ เป็น 5 ก้านก้านยกสวยๆ Pro One นะครับ ญี่ปุ่นสไตล์นะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ช่วงล่างเดิมๆนะครับ ไม่โหลดพร้อมใช้งานนะครับ ผมรีวิวให้ดูรอบคันนะครับ detail ของล้อประมาณนี้นะครับ detail ล้อ detail ยางนะครับ รายละเอียดประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ขับ Toyota Yaris อยู่นะครับผมอยากแต่งติดต่อหาร้านผมได้เลยนะครับ ราคาถูกราคาเบาแน่นอนนะครับ ตัวนี้ได้เป็นล้อเบา Flow Forming ด้วยนะครับ การันตีนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมไม่ใช่สีทำนะครับ ฝาปิดครบนะครับ ดอกยางโยโกฮาม่าสวยมากดูนะครับ ดอกเต็มเลยนะครับ 6,900 บาท ราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับ ได้ล้อเบาคุ้มมากนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ จะได้รีวิวคลิปล้อแม็กนะครับรถรุ่นต่างๆ ที่มาใส่ล้อแม็กของที่ร้านให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ
ต่อไปนะครับผมก็จะพามาชมนะครับภาพนิ่งนะครับที่ทางร้านเราถ่ายให้กับลูกค้านะครับ ก็จะได้ภาพสวยๆจับมุมประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ ที่มาร้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางนะครับ จะได้ภาพสวยๆกลับไปนะครับ เอาไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ผมก็เรามีการบริการถ่ายภาพให้ฟรีไม่ได้คิดตังค์นะครับ ผม ก็จะเป็นมุมประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเข้ามาเปลี่ยนล้อกับเรานะครับ เราก็จัดให้สวยๆแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับ คันนี้ก็ได้สวยเลยนะครับ แล้วก็จ่ายถูกด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับผม